สวัสดีครับผม โจ๊กนะครับผมวันนี้นะครับผมเรามีของเล่นนะครับ เป็นเสียงแต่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 จริงๆแล้วมันไม่ใช่ของเล่นหรือว่าไม่ใช่เครื่องดนตรีนะครับ อันนี้คือมะน้ำนะครับผมมะน้ำนะครับในภาษาเหนือนะครับผมแต่ว่าภาษากลางก็คือน้ำเต้านะครับผมวันนี้เราจะมาเนี่ยแกงน้ำเต้าใส่ปลาจีนะครับปลาที่เลือกในวันนี้นะครับเป็นปลาดุกย่างนะครับผมซื้อมาจากตลาดเรียบร้อยหมดเลยนะครับ ส่วนน้ำพริกของแกงมะน้ำนะครับผมก็จะมีพริกหนุ่ม หอมขาว หอมแดงนะครับ เนื้อปลาเล็กน้อยหาสับกะปินะครับผมอันนี้คือน้ำพริกของแกงมะน้ำนะครับ แล้วพอใกล้สุกเราก็จะใส่ใบแมงลักนะครับผมส่วนวิธีการทำและวิธีการปรุงจะเป็นยังไงนะครับผมตอยผมไปที่ครัวได้เลยครับ แมว ในน้ำพริก Everything Jingle Bell นะครับเราจะแอบใส่เนื้อปลาดุกนะครับย่างเข้าไปเล็กน้อยครับ เมื่อน้ำเดือดแล้วเราก็ใส่ปลาดุกเข้าไปก่อนนะครับ เมื่อน้ำเดือดแล้วสองเราก็ใส่พริกแกง Everything Jingle Bell เข้าไปแล้วก็คนเมื่อน้ำเดือดดีแล้วเราก็ใส่เข้าไปนะครับมะน้ำแก้วหรือมะน้ำแล้วก็คนเข้าไปโยจากนั้นเราก็ใส่ใบแมงลักเข้าไปนะครับก็คนเล็กน้อยเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับแกงมะน้ำใส่ปลาดุกจีนะครับผมน่ากินก็ครับ นี่หากชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับ อย่าลืมนะครับผมกดถูกใจกด subscribe และก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจดวงน้อยๆให้กันตัวนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามาชมผมนะครับผม แต่วันนี้ขอไปกินข้าวก่อนนะครับดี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